ค่ะน้องแสนนะคะ Welcome to วาปีปทุม
หนองแสน
District Officer Office ค่ะพี่น้องขอเสียงปรบมือต้อนรับตำบลหนองแสนนะคะขวัญใจกลองยาวนางสาวสุภัตราศรีหาค่ะ
หวดดี สตรีงาม เลื่องลือนามบั้งไฟแสนดินแดนหลวงปู่ชม ถิ่นอุดมนกเป็ดน้ำครับหนองแสนพูดเป็นภาษาอังกฤษครับอาจารย์ประยุทธ์ เอาภาษาอังกฤษเอาคำขวัญเพิ่นนี่แหละ หนองแสน เอาเขาแปลเป็น AEC เลยมัน ครับ
I don't know what you call หวดพี่หวด <laughs> สันสิวังแนวละหวดมัน
เดินนึ่งข้าวก็
<laughs> The นึ่งข้าว The หวด is <laughs> very good, very wonderful. The lady is so beautiful and prosperous. Na บั้งไฟ This is the rocket prosperous. The land of หลวงปู่ชม This is the famous monk <laughs> and
ไหน เดเป็ดน้ำ
the perfect of นกเป็ดน้ำ Thank you พี่วิพล
โอ้ yes the bird เป็ดน้ำ ห่วยบอกไปทัวร์ในห้องคือ bird นั่นละ the bird เป็ดน้ำ
I'm so sorry.
yes
<laughs>
<laughs> นี่คือคำขวัญของตำบลหนองแสนนะครับท่านนายก ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับโอ้ยข้อมูลเรา
หนองแสนท่านนายกประจักษ์ปวารณะนะคะ ท่านประจักษ์ประวารณะแล้วก็ท่านกำนันท่านสมพงษ์นนทศรีค่ะ
ใช่ครับ ท่านนายกประจักษ์ นนท์ ถูกต้องครับทีมงานหนองแสนมาเต็มทีมครับดินแดนชายแดนกับอำเภอแกดำ นี่คือหนองแสนครับ เป็นตำบลหนึ่งซึ่งมีความ หลากหลายครับ มีผลงาน มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ตำบลหนองแสน
แปลก
เดี๋ยวข้อมูลสำหรับการนำเสนอในวันพรุ่งนี้คงจะละเอียดกว่านี้ครับวันนี้ต้อง ถือว่าเป็นน้ำย่อย นะครับกลองยาวของตำบลหนองแสน
ค่ะสำหรับขบวนกลองยาวคณะเพชรน้ำใหม่ขวัญใจหนองแสนค่ะ ซึ่งในปีนี้จะเข้าแข่งขันในประเภทขอค่ะพี่พิพลชิงถ้วยพระราชทานค่ะ
ประเภทขอชิงถ้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นคณะ เพชรน้ำใหม่ขวัญใจหนองแสนครับกำลังเข้ามาครับ ชุดนางรำเสื้อสีเหลืองครับ ขวัญใจกลองยาว หนองแสนนี่นางสาวสุภัตราศรีหาครับ
สีหาค่ะ
นี่คือตำบลหนองแสนดินแดน สิงห์เหนือครับ สิงห์เหนือติดกับอำเภอแกดำ ยิ่งใหญ่มากครับ
หวดดีนี่ทีหนองแสนเด้อพี่น้อง
นางสาวสุภัตราศรีหาครับขวัญใจกลองยาวพักผ่อนมีพี่เลี้ยงดูแลอย่างดี เพชร
น้ำใหม่
น้ำใหม่
ขวัญใจหนองแสนค่ะเป็นคณะกลองยาว
กำลังโชว์ลีลานางรำ สีของสีเสื้อกับสีผิวของนางรำ เป็น เนื้อเดียวกันได้สวยงามทีเดียวครับ
ขวดดีสตรีงามเรื่องลือนามบั้งไฟแสนดินแดนหลวงปู่ชมถิ่นอุดมนกเป็ดน้ำค่ะ สโลแกน of หนองแสน Sub-District
เสียงดังทีเดียวครับสำหรับกลองยาวที่เข้าประกวด เป็นคณะที่ 7 ในวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านนายกประจักษ์ปวารณะนะครับแล้วก็ท่านกำนันสมพงษ์นนทศรีครับทีมงานหนองแสน
เป็น พร้อมด้วยท่านบุญธรรมมาอ้นค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู่หนองโกค่ะท่านผู้อำนวยการปริญญาสุวรรณธาดา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสนนะคะพร้อม คณะท่านบุคลากรค่ะทุกท่านค่ะ
ผู้ตีกลองออกไปเสื้อสีม่วงครับ สีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขบวนเศรษฐกิจพอเพียง เป็นตำบลหนองแสนอยู่ครับตอนนี้ ยิ่งใหญ่ครับมีหวด หรือมวย นี่ ผมไม่ทราบว่าเป็นกอเดิมหรือเปล่าครับกอไผ่ที่ใช้สารมวย กอที่ให้ผัวหนึ่งนั่นบ่เอาเด้อ เอากอที่ให้เมียหนึ่งเด้อมันลำบากพอด
กระติบข้าวด้วยค่ะพี่ Sticky rice box Sticky rice box
Yes เอา
กระติบข้าวด้วย
Sticky rice box
Yeah box ค่ะ Sticky rice box
oh yes โอ้ เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับเป็นผลงานของตำบล nongsaen เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เป็นสิ่งที่เรียกว่าโอท็อป ของ nongsaen ครับมีทีมงานสาวสวย
ค่ะ สวยมาก
ครับน่ารักทีเดียวครับ มีชุดแม่บ้าน แม่บ้านมูเอาหวด ไปขายทางตำบลอื่นเอาตั้งแต่หวดหัวหนึ่งเขานั่นบ่เนี่ย มันลำบากทางตำบลหนองให้กว่า